สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสวัสดีนะ
ไม่ ครับ
ถ้ามันมีเสียงอะไรก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับพอดีน้องผมมันแคสเกมอยู่
อ่าค่ะ
ผมก็แคสเกมซ้ำมัน
ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีมีเสียงนกเสียงกานะครับ
โอ้ยอุตส่าห์พูดกับมึงเป็นน้องได้นี้
คือผมไม่กลัวหรอกครับเพราะว่าผม ก็ต้องไอ้นั่นอยู่แล้วตัดเสียงตัวเองอยู่แล้วครับ เออตัดเสียงก็หลายนาทีอยู่ครับเพราะว่ามันน่าดี นะ
นี่นะครับ
ตอนแรกหรือว่าทำอะไรก็
วันนี้เราเข้ามาในเมืองฟักทองนะครับ
ทำอะไรนะครับก็
อะไรนะครับ ซึ่งความเคยออกไม่ได้แล้วไปดู ทำท่าไหนวะ
ครับโอ้ย แนะนำจังเลย ก็ต้องกดไลค์กดแชร์ไปถึงซับไลค์ด้วย
แปเด็กแปเด็กแปเด็กแป๊กแป๊กแป๊กแปเด็กแปเด็กแปเด็ก
นะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับให้ถึงยอดวิวให้ถึง
ดอกไม้ดอกไม้ อ่า
หนึ่งล้านซับนะครับก็ถืออะไรที่ยากนะครับนะ
โอ้ยแค่ร้อยซับก็อยากแล้วนะครับ เป็นทียังไม่ได้เลย
อะไรที่ยากครับ ถือแจมครับ เออ แล้วก็มาอ่านบ้านใครก็ไม่รู้นะครับไม่ใช่บ้านเพื่อนผมแน่เพราะบ้านผม
บ่แม่นบ้านเพื่อนบ้าน บ้านกู
ผมก็ได้นะครับมาค้ากันแล้วมาค้ากันแล้วครับเลย
บ้าน บ้านพี่มึงเนี่ย
ฮะ
อ่าได้ได้สวัสดีนะนะเออใครไม่อยากได้เงินนะก็ไม่ต้องเอาละอ่ะ อ่ะรู้รู้รู้นะ
โอ้ยผีบ้าผีบ้าผีบ้ามาแล้วผีบ้า
นะนะนะสวัสดีนะอ่าอ่านะครับผม
อ๋อผีบ้าผีบ้าผีบ้านะผีบ้าผีบ้า
อ่าสวัสดีครับนะสวัสดีนะครับผม
โอ้ยโอ้ยตรงนี้
อ่าสวัสดีครับ อ่าสวัสดีนะอ่าไม่ต้องเกรงใจอะไรกันเลยนะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อยากได้อะไรก็บอกผมมาได้
โอ้ย โอ้ ยโอ้ ย มา
พอดีอยากได้อะไรก็
อยากได้อยากได้เงินนะครับคุณนายเสีย นี้
ได้
เอามาครับถ้าไม่เอามาผมจะฆ่าเสียหมีนะครับ
อ่ะใครรู้ว่าสีหู
โอ้
ต้องขอโทษด้วยนะครับที่มีคำนั้นนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่า
โอ้ทุกคนผมเจอเหล็กค่ะ
โอ้ยปืนเบิดเลยบอก
ผมต้องขุดเหล็กก่อนนะครับ เออ อ่ะอ่ะ
ปืนบุยบุย
อ่ะ
ปืนบุยบุย
เอาไม่เกิดปุยมุ้ยอืมอืม ก็มาเจอเหล็กนะครับ
โอ้ my god เขาตูดแป๊บ
ครับผม เหรอ เหรอ
เป็นอะไร
โอ้ยสุดยอด
เป็นอะไร
ผมใช้ นี่มันซอมบี้หว่า
เฮ้ยไม่ใช่แล้วเฮ้ย
โอ้ย
เออถนนถนนถนน
ด้วย
อ้า
ดูทรงบ้านมันหน้าบ้านกูนี่ นี่
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายโอ้หกสักทีเลเวลอ๋อเจ็ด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 
โอ้ย
คลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย